สดใสแล้วก็ดีแล้วแหละ อย่าลืมรักษาตัวเองด้วยนะ ขึ้นแรงเอสน่าจะมีอะไรให้ทำเยอะเลยสินะ อย่าฝืนจนเหนื่อยเกินไปล่ะ
ได้เลย ฉันขอถามหน่อยสิว่านี่ออร่าหรือกลิ่นตัวน่ะ
มันเป็นพลังพิเศษของฉันน่ะ ฉันได้รับพลังจากสัตว์หางมาน่ะ
ฉันว่าแปลกๆนะ
ฉันไม่รู้นะตื่นมาฉันก็ได้รับแล้วน่ะเป็นพลังพิเศษของฉันน่ะ ช่างมันเถอะนะ
อืมก็คงจะแบบว่า อีเซโดเซ คือลาวา
ฉันเหนื่อยจังเลยแฮะ ฉันคงอยู่ที่นี่
อีเซโด คือลาวา
ฉันเหนื่อยจังเลยแฮะ ฉันคงอยู่ที่นี่
ช่างมันเถอะไปเราไปไหน